สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ดูกันเป็นแทรกเตอร์ D6R นะครับนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผม ยังไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ หล่อเลยนะครับตัวนี้ ใบมีดเป็นแบบ สี่ทิศทางนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างอะไรก็ยังถือว่าโอเคนะครับ นี้ก็เพิ่ง ล้างเลยนะครับเพิ่งล้างแล้วก็เอามาจอดนะครับไม่ได้ทำอะไรมากนะครับผม สีสันก็สวยๆเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์ CAT 3306ครับ6สูบ เครื่องไดเรกนะครับ มีระบบแอร์นะครับคันนี้ ภายในนะครับ นี่เป็นตัว parking brake นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเดินหน้าซ้ายขวานะครับตัวเลี้ยวเบรกกดก็คือเบรกนะครับก็จะเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง อันนี้เป็นตัวเดินหน้าถอยหลังนะครับ ขับง่ายครับรุ่นนี้เกียร์ กดเป็นออโต้เลยครับ นี่ครับใบมีด control นะครับ4ทิศทาง นะครับ10,000 จะ 8,000 แล้วนะครับ สภาพโดยรวมก็ยัง โอเคนะครับ รุ่นนี้ ประมาณปี 2000 นะครับ ยังไงก็ มาลองครับลองเทสระบบกันได้นะครับ ผมที่บริษัทไทยทรงพลนะครับ เครื่องจักรหลากหลายนะครับ 200 กว่ารายการนะครับ ตอนนี้ นี่ก็ มาลองดูตัวจริงกันได้ครับผม ขอบคุณครับ